เพื่อไม่ให้เกิดดราม่านะคะ FC ท่านนี้บอกไว้ดีมากๆ ในกลุ่มบ้านฮักบอสนุหมอลำเสียงวิหค บอถึงน้องอาอายสกุณพรและกะทางพ่อจ๋าค่ะพี่น้อง สำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องของการเพลงคู่ เพลงคู่ของทางบอสนกพงศกรกับทางน้องอาอายสกุณพรค่ะ มันเกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาวันที่ 4 มื้อนี้ก็เริ่มออกงานได้แล้ว มื้อนี้วันที่ 7 ออกงานมาแล้ว 3 คืนค่ะพี่น้อง ก็เห็นได้ว่าเกิดประเด็นที่มีคนเข้ามาถามค่ะพี่น้อง คำถามของแต่ละคนคือไปในเรื่องของเพลงคู่ เพราะว่าฤดูกาลนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนโชว์จากฤดูกาลที่แล้วมาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องที่ทุกคนรอคอย บางคนแล่นไปเป็นร้อย 200 โล เพื่อจะไปเบิ่งเพลงคู่ก็ผิดหวังนู่นนั่นนี่ ต้องเท้าความไปก่อนในฐานะที่สาวเนยเนี่ยเฮ็ดคลิปของบอสนกกับทางอาอายมาหลายร้อยคลิปคือกัน ก็จำได้ขึ้นใจเลยว่าสำหรับฤดูกาลนี้นะคะพี่น้อง อาจจะไม่มีเพลงคู่ทุกวันเหมือนฤดูกาลก่อนที่ผ่านมา เพราะว่าบอสนกให้เหตุผลง่ายๆเลยนะสำหรับเรื่องนี้ค่ะพี่น้อง อาจจะไม่มีเพลงคู่ทุกวัน บางวันก็มี บางวันไม่มี บอสก็ต้องไปจับคู่กับนางเอก บอสก็มีนางเอกของบอสก็คือนางเอกแพรวธิดา อาอายก็คือโชว์ของอาอายก็คือแตกต่างกันออกไป แล้วบางคนเขาไม่อินกับเรา บอสว่าจั่งซี้ค่ะ บางคนที่บ่แม่น FC บางคนที่มาเบิ่งในนามคำว่าเป็นหมอลำเสียงวิหค บ่ได้มาเบิ่งในนามว่าอาอายกับบอสนก พี่น้องเข้าใจบ่ บางคนมาเบิ่งในแบบแวดวงรวมว่าฉันมาดูคณะหมอลำเสียงวิหค ฉันต้องการดูทุกคนในวง ฉันไม่ได้ต้องการมาดูสองพ่อลูกนี้ บอสว่าจั่งซี้ ก็ประมาณว่าบางคนเขาไม่อินกับเรา นกก็อยากสิแบบว่า อาจจะบ่มีเพลงคู่บ่อยๆ พี่น้องอาจจะมีบ้าง อาจจะบ่มีบ้าง ตามสถานการณ์นะคะ เพราะว่าก็มีการปรับเปลี่ยนสคริปต์ไปตามเหตุการณ์ของแต่ละมื้อนั่นเอง แล้วมื้อนี้มันมี FC ท่านหนึ่งนะคะ คือแบงค์กิตติพัฒน์นะคะ ขออนุญาตนะคะ เป็นผู้มีส่วนร่วมสูงสุดในกลุ่มบอสนุหมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้เอามาโพสต์ถึงเรื่องเรื่องนี้ไว้ดีมากๆค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องได้ซอยกันฟัง แล้วก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาในเรื่องของเพลงคู่ของน้องอายสกุณพรกับทางบอสนกหมอลำเสียงวิหคค่ะ เพลงคู่พ่อลูก FC เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักทำให้มีความสุข ฟิน อันนี้ก็เข้าใจนะครับ และเข้าใจคนที่ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดว่าอยากเห็นโมเมนต์นี้ เข้าใจว่าเสียเงินครับ แต่เขาออกงานได้แค่ 3-4 วันเองนะครับ ทุกอย่างยังไม่เข้าที่เข้าทางหรือเปล่า บอสเขาเคยบอกอยู่นะครับว่า เพลงคู่อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง เพราะมันเสียเวลาโชว์ศิลปินคนอื่น ก็อย่าพากันอินกับแบบคู่จิ้นหลาย พอเห็นก็คือนอยก็ดราม่า อินไปอินมารักเกินไปมันก็ทำลายเขานะครับ สำหรับผมมองว่าอีหล่ากำลังเป็นสาว เซฟไว้บ้างก็ดี กอดหอมบนเวทีบ่อยๆ ก็ไม่ดี พวกทำลายมันจ้องอยู่เยอะแยะ ใครที่เป็น FC บอสนกมานาน 2 ปีที่แล้ว คงจะเห็นนะครับว่าเป็นข่าวว่าว่อนทุกช่องทางนะคะสำหรับการเรื่องการกอดหอม พวกทำลายมันไม่คิดหรอกครับว่าพ่อลูกขอให้มันได้ทำให้ศิลปินเราเสียหายละครับ มันก็ทำ มีบ้างไม่มีบ้างไม่เป็นไรหรอกครับ เพลงคู่พ่อลูกเขาออกงานกันต้องเข้าใจ ก็ประมาณว่าสำหรับออกงานมาได้ 2-3 มื้อ บางคนก็เรียกร้องแล้ว เพลงคู่คือบ่เห็น ซั้นจั่งซี้ คือเห็นบ้าง คือเข้าที่เข้าทางมันก็คือความจริงสำหรับท่านธนีวัฒน์นะคะ มันยังไม่เข้าที่เข้าทางในประเด็นนี้ เพิ่งออกงาน ทันได้จัดแจงอีหยังเข้าที่เข้าทาง แล้วเรื่องบางคนน่ะเขาไม่อินกับเรา เหมือนที่สาวน้อยพูดไปก่อนต้นคลิปว่า บางคนเขาบ่อินพี่น้อง เขาบ่อินว่าเจ้าสิเป็นคู่จิ้น เจ้าสิเป็นลูกกันพ่อกัน เขาบ่อิน เขาอยากเบิ่งศิลปินผู้อื่นก็มีค่ะพี่น้อง จั่งซี้ แล้วคือมันเสียเวลา บอสบอกว่ามันเสียเวลาโชว์ของศิลปินท่านอื่น เพราะว่าศิลปินทุกท่านต้องมีโชว์เป็นของตัวเอง และถ้าจะมาคั่นกลางระหว่างแบบโชว์ของพ่อลูกเนี่ย บางคนเขาก็เซ็ง บางคนเขาก็ไม่อยากดู แล้วด้วยความที่อาอายเริ่มเป็นสาว ฤดูกาลนี้บอกตรงๆว่าอายสกลนครน่ะ เป็นสาวอีหลี เป็นสาวจนหน้าทึ่ง เป็นสาวขึ้นแบบเกินไปอ่ะพี่น้อง แล้วการแต่งตัวของน้อง การใส่ชุดต่างๆของน้องเฮ็ดให้น้องเป็นสาว แล้วประเด็นคือบางคนก็อยากให้หอม ให้กอด ให้จูบกันนะจ๊ะ หอมแก้มแน่ กอดลูกแน่ บางคนเขาจ้องทำลาย เขาก็จะเอาไปตีเป็นดราม่าว่าทำไมบอสนกเนี่ยถึงหอมถึงกอดลูกบ่อยจัง เพราะว่ามันเคยมีดราม่ามาแล้ว ว่ามันไม่เหมาะสม อาอายเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงนะ ด้วยความที่ว่าน้องกำลังเป็นสาวใช่ไหมพี่น้อง มันก็มีคนจ้องทำลายน้อง เพราะว่า 2 ปีก่อนที่ทางน้องอายสกลนครท่านเข้ามา มันก็มีข่าวกระแสลบๆแบบนี้ขึ้นมาว่า ทางบอสนกทำไมกอดหอมกับนางเอกคนเก่าเยอะจัง มันก็เลยเกิดดราม่ามาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง จั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับคนที่อยากเบิ่งโชว์เพลงคู่พ่อจ๋านะคะ กับน้องอายสกลนครก็รอไว้นำ ต้องมีสักวันเลยเนาะ แต่ก็เข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยซื้อกลุ่มปิดเข้าไปเนี่ยเสียเงินเข้าไป เพียงแค่อยากดูโชว์ของพ่อจ๋ากับลูกจ๋า แต่บางครั้งไม่มีโชว์ในวันนั้นที่คุณซื้อเข้าไป เกิดความผิดหวังบัดเนี่ย ผิดหวัง น้อยอกน้อยใจ เป็นหยังคือบ่มีโชว์ จั่งซั้นจั่งซี้ ข้อยคาดหวังหลายแฮงกับโชว์ สุดท้ายมันก็บ่มีโชว์ จนเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมา อย่าสะดราม่ากันหลายค่ะพี่น้อง ศิลปินเขาเมื่อย บางคนก็ดราม่าอีหลี FC บางคนนี่ฮักคักฮักแน่ ดราม่าได้ซุมื้อซุเว็น จนมันแบบเกินไปในบ้านฮักจั่งซี้ บอสนุก็เคยออกมาบอกได้ว่าบ้านฮักอาอายบางหลังอะคืออวยน้อง อวยน้องเกินไป เสี้ยมน้องเกินไปจนทำให้เกิดน้องแบบบ่เป็นตัวของตนเองเฮ็ดให้น้องนะสิเฮ็ดจั่งซั้นดีบ่จั่งซี้ดีบ่อันใดดีอันใดบ่ดีเด็กน้อยเนาะพี่น้องแยกแยะบ่ออกจนมันเกิดประเด็นหลายๆประเด็นออกมาจั่งใดก็ฝากไว้นำ FC ท่านนี้ก็ถือว่าเว้าไว้ดีนะคะพี่น้องผู้ใดอยากอ่านคอมเมนต์ก็สามารถเข้าไปได้ทางกลุ่มคนรักบอสนุหมอลำเสียงวิหคนะคะทางคุณแบงค์กิตติพัฒน์ได้ออกมาโพสต์ไว้ดีมากๆนะคะสำหรับโพสต์นี้อ่ะคือเป็นโพสต์ที่อ่านแล้วคือเข้าใจหลายๆอย่างไงพี่น้องเข้าใจค่อยๆคิดค่อยๆแบบไตร่ตรองหลายๆอย่างนะคะว่าสำหรับฤดูกาลนี้เนาะพี่น้อง200กว่างานต้องมีสักงานนะคะที่มีภาพเพลงคู่โชว์คู่พ่อกับลูกแน่นอนคันมีก็ต้องมีคนตัดมาลงในกลุ่มอยู่แล้วค่ะผู้ใดคิดว่าซื้อกลุ่มปิดเข้าไปเบิ่งแล้วบ่ทันจั่งใดก็สามารถถ้าเบิ่งในกลุ่มแบบกลุ่มบ้านฮักต่างๆมันก็สิตัดช็อตมาลงอยู่แล้วนะคะกับไปเบิ่งได้ถ้าเบิ่งถ้าจอบเอาบ่มีอิหยังแน่นอนค่ะพี่น้องเพราะว่าสคริปต์เพิ่นเปลี่ยนไปซุมื้ออยู่แล้วสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้สำหรับประเด็นเพลงคู่ของทางอาอายสกุณพรแล้วก็ทางบอสนกหมอลำเสียงวิหคค่ะ